สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปสำหรับงานมินิคอนเสิร์ตที่หมอชิต2นะครับ ก็ผู้จัดบอกว่าเกินคาดนะครับ ก็ทั้ง น้ำทั้ง เครื่องดื่มนะครับ ก็เกินคาดเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับ ผู้จัดก็ ทีมงานป่าช่วยนะครับลูกๆหลานๆช่วยกันบริหารนะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 1,500 นะครับแต่นี่ได้ประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับ 3,200 3,300 นะครับ แล้วคนเต็มเยอะแยะเลยนะครับกระแสน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีลดนะครับมีแต่เพิ่มตลอดนะครับไม่ว่าไปแสดงที่ไหนก็ คุ้มค่าที่กับการจ้างนะครับ ก็เป็นอะไรที่ มหัศจรรย์ใจ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แม้กระทั่งมีกระแสมีดราม่าอะไรหลายเรื่องหลายอย่างก็ยัง กลบกระแสทุกอย่างนะครับ คนก็ยังให้ความสนใจมาดู มาชมมา เอา เสื้อผ้าเอาของเอาอาหารการกินมาให้ ทุกที่นะครับ ทุกสถานที่ที่ไปแสดงนะครับ ก็หมอชิต2นะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับเป็นมินิที่ไม่ใช่มินินะครับ ก็เต็มสนามเลยนะครับ ก็ทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรก็ ดีไปหมดทุกอย่างนะครับคนดูก็ชอบใจผู้จัดก็ชอบใจนะครับ หมอลำคณะสาวน้อยก็ พออกพอใจกับ ดีใจกับผู้จัดด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ เรียกได้ว่า เกินความคาดหมายนะครับ ก็ยิ่งทำให้ผู้จัดนี่อยากจัดอีกต่อๆไปนะครับ แต่ว่าไปแล้วคิวงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ยาวเหยียดถึง ปี68เลยนะครับ ปี68ยาวเหยียดเลยนะครับ ขนาดมี ผู้จัด ที่จะเอาไป เล่นที่เซ็นทรัลก็ยังหาคิวยังไม่ได้เลยนะครับก็เป็นอะไรที่ กระแสแรงมากเลยนะครับตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็กลบทุกสถานการณ์กลบทุกดราม่านะครับ ก็ยิ่งดราม่าเท่าไหร่ก็ยิ่งดัง กว่านั้นนะครับยิ่งดังขึ้นเลยนะครับก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงนะครับ ก็คงเห็น อะไรหลายอย่างนะครับภายใน4-5 เดือน 6 เดือนนะครับ ก็เป็นอะไรที่ มหัศจรรย์จริงๆนะครับบ้านก็เสร็จแล้วนะครับ จ่ายค่า ไอ้สร้างบ้านนะ จ่ายหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเหลือ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้านะครับ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น้องก็ทำได้นะครับไม่มีใครทำได้ ในวงการหมอลำในพ.ศ.นี้นะครับมีอยู่คนเดียวนะครับที่สร้างสถิติใหม่ เป็น ที่หนึ่งทุกอย่างเลยนะครับ ของวงการหมอลำนะครับแห่งประเทศไทยเลยนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ ดีใจ และก็ภูมิใจ สำหรับบอสโจ และหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มาให้ความรับชมกัน ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ภาพที่นำมาก็ขอบคุณภาพจาก หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ